อันนี้ก็ไฮไลท์นะเอาไว้ชมกันเสียวไส้เอาว่าทำไมมัน free spin มันเข้าใน free spin อีกวะเขาเรียกโบนัสในโบนัสแต่แตกในแตกอะ กระจา Hello สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล็อกสายล็อกนะครับกลับมากันอีกแล้ววันนี้เราอยู่กับค่าย PG กับทุน212 บาท เดี๋ยวเราปั่นดูได้ไปเลย10 ทีก่อน คลิปนี้จะสร้างมาให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับไม่แนะนำให้ทำตามหรือหัวร้อนอะไรใดทั้งสิ้นเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำในการรับชมคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กับค่าย PG เกมใหม่นะ Cocktail Night ค่ำคืนค็อกเทล มีทุนมา210 กว่าบาทอะ แต่มาดูกัน แต่ลอกว่าลอกจะซื้อนะ ปั่นเช็คของหน่อยปั่นหูคิงแหม่มอะไรไม่เอาเลยอะ เราปั่นเช็คของหน่อยหลังจากห่างหายกันไปนาน ไปตั้งสตินาน bet 5 บาท ดูมันจะเป็นไง ลองซับเซิร์ฟปั่นไปก่อน เราก็อยู่กับเว็บ UFA PNG 88 มีแอดข้างหน้าทุกคนสมัครวันนี้รับฟรี 10% จากยอดที่สมัครไม่ต้องทำ turn นะ ก็ช่องทางการเข้าก็อยู่ในคอมเมนต์เลย ดูไอ้ค็อกเทลเนี่ยเกมใหม่นะดูว่าค่าย PG จะยังไงจัด ทุนน้อยแล้วก็สู้อ่ะ ซื้อที่ bet 2 บาท150 10ฟรีหมุน มาดูกันทุกคนว่าโบนัสมันจะเป็นหน้าตาไงใจร้อนมาปั่นล็อกเอาอุ้ยวายบึ้มเลยเว้ย โอ้โหมันโคตรวายนี่หว่า มาช็อตเดียวแล้วนิ่งเลยไม่ไหลเลยอ่ะ นะบูกันต่อ เราจะไม่ย่อท้อ ช็อตแรก10 ที ซื้อ bet 2 บาท150ช็อตแรก63มาเลย9 ที8 7เอ้ยอย่าว่าเว้ย ยังไงเอโอ้โหเฮ้ย ไงทุนมายังเอาวาย มีวายต่ออีกทีเอสวยวายเบิ้ลวายเบิ้ล ไปคูณ14แล้วทุกคน แจ็ค10โจเอ้ย แม่เอาทุนมาแล้วมากำไรแล้วทีนี้เก็บกำไรนิ่มๆ3 ทีอย่าว่าวดิ2 ทีอย่าว่าวเฮ้ย ขอกำไรหน่อยโอ้โหเอ้ย จบซะแล้ว249กำไรเห็นเห็น ปั่นล้างหน้าไก่หน่อย เบ็ด5 บาท เนี่ยปั่นแล้วว้าวเนี่ยโคตรเซ็งเลย ทำให้ล็อกหมันเขี้ยวอ่ะเข้าใจอ่ะ แต่แล้วว่าการซื้อครั้งแรกของเรา bet 2 บาทก็ได้กำไรกันมา รอบนี้ซื้อ225 10ฟรีหมุนดูว่ามันจะคูณไปถึงเท่าไหร่จะแตกไหม ช็อตนี้ยังไง10สวยดีมากคิงเอยังไง ผมไม่มีวายต่อวะ เฮ้ย โอ้โห7ว้า แมน มีวายอะไรไหมมีวายหน่อยแก้ว ค็อกเทล หลายๆหน่อยโอ้โห10ก็ไม่ลง คิงวายยังไง เอา scatter 3ตัวแล้วคนรอลุ้น จะมีโบนัสในโบนัสไหมเพิ่ม10ต่อเนื่องยังมีวายอยู่ยังได้ลุ้นเว้ยยังได้ลุ้นมาจะเพิ่มโบนัสจะเพิ่ม free spin ให้กูไหม เอายังติดวายอยู่เอา อะไรเหวยเอาอะไรวา อย่าให้ลอกลนอย่าให้ลอกลนแจ็คยังไง แจ็คเอเอาอีกตัวเว้ยคิง มาแล้ว scatter เพิ่มอีก10 spin เอาละ15 ที สวยดิ สวยดิอย่าว่าวนะ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวังนะ10โถอะไรของมึงวะ เอาละเริ่มว่าวละ ให้ free spin มาเพิ่มแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ดีนะเอาวายคู่ วายต่อเนื่องแก้วค็อกเทลไงไม่ลงอีก โอ้ย สู้ เพิ่มให้มาอีก10 free spin อย่างนี้ ก็อย่าลืมนะเว็บยูฟ่า PNG 88มีแอดข้างหน้าใครสมัครก็บอกรู้จักมาจากช่องทางลอก 10% จากยอดที่สมัครฟรีๆไม่ต้องทำ turn มาคุณมาแล้วเหลือ10 ทีเว้ย ที22แล้วทุกคนแต่อะไรก็แตกมั้งเนี่ยแต่อะไรก็ต้องแตก แตะก็ติด ติดใจ อย่าติดใจนะได้แล้วต้องรีบออกนะ คลิปนี้ก็สร้างมาให้ดูเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามนะไม่ได้เล้านะ เดี๋ยวอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำด้วยในการรับชมมาเดี๋ยว ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิง อีก7 ทีบันเทิงกูละ คูณเท่าไหร่แล้ว30แล้วจะคูณ30แล้วช็อตนี้ยังไง รับทรัพย์กันอีก276 บาท แหม cocktail night ค่ำคืนนี้เราเปี้ย รอแต่เช้าเลย แจ็คคิงยังไงวายมีแจ็คแจ็คโอเค โอเค โอเคคูณไปยาวๆ36 36K สวยๆ แก้วค็อกเทลโอเค10มีไหมแก้วค็อกเทลโอว้า เราก็ฝากโอ้ย532เราก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้รับชมกันในคลิปต่อไปกันเรื่อยๆจะได้มันจะขึ้นแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะทำคลิปมาเรื่อยๆอีกอะ พยายามตั้งใจทำตั้งใจปั่นให้มันแตกทุกเกมเลยนะ ใครเข้าไปลอง test ก็ ในคอมเมนต์เลย กำไรเห็นแล้ว เช้านี้นุ่มๆอีก127 บาท เหลืออีกสาม spin สบายสบาย free spin ใน free spin โบนัสในโบนัสนุ่มๆอีกหนึ่งทีเค โยโย่สวยๆวายไกลกันนะ ว่าแล้ววายไกลขนาดนี้ เอาเก็บยอดแล้ว อีก168 บาท โอเคคลิปนี้แล้วก็ ทะลุแตกก็ อย่าลืมนะยูฟ่า PNG 88เนี่ยข้างหน้ามาช็อตนี้เก็บกำไร มาที่1,600คืนนี้200ไงซื้อ spin ไปกับเกม Cocktail Night ในค่าย PG ใครจะ test ก็ test กันเลยนะทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมเป็นเพื่อนกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคนรักนะจ๊ะ